สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาแกง แกงมันค่ะพี่น้อง วันนี้แกงมันนะคะ มันนี่มันจะเป็นที่บ้านจะจะเรียกว่ามันเลือด แต่ไม่รู้ที่อื่นเรียกว่าไงนะคะนี่นี่มันเอาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เนี่ยที่บ้านจะเรียกว่ามันเลือด หัวมันจะใหญ่ๆนะคะ ใบมันจะออกสีม่วง สีแดง สีเขียวนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มจะมาแกงมันนะคะ แกงมันใส่ไก่ค่ะพี่น้อง นะคะไก่ เจ๊ตุ่มซื้อน่องไก่มาหนึ่งน่องนะคะ แกงใส่แกงมัน แล้วก็ นี่ค่ะน่องไก่ใส่แกงมันนะคะ แล้วก็ผักค่ะพี่น้อง เจ๊ตุ่มก็จะใส่ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ ที่จะใส่ในแกงมันนะคะ มีผักชีลาว มีต้นหอมค่ะ แล้วก็มีใบแมงลัก อร่อยอร่อยนะคะ ใบแมงลัก มีใบแมงลักนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะมันที่เราจะแกง แล้วก็นี่คือพริกแกงค่ะ พริกแกงเราตำเอาไว้นะคะตำแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ ตำเองทำเองนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ตั้งหม้อ ตั้งหม้อเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันลงไก่ลงนะคะ เจ๊ตุ่มจะคั่วไก่ผัดไก่ให้หอมก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำมันลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดไก่ค่ะ เอาไก่ลงมาผัดเลยนะคะ ก็เอาน้ำมันลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาไก่ลงไปผัดค่ะ เจ๊ตุ่มใช้ไฟแรงเลยนะคะ ใช้เตาฟืนนะคะ พี่น้อง หน้าแล้งเราใช้เตาฟืนค่ะ ผัดไก่ก่อนนะคะ ผัดไก่ให้รวนไก่ให้หอมก่อน ผัดไก่ก่อนนะคะ รวนให้หอมก่อนนะคะ เราจึงจะเอาน้ำลงนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอามันลงนะคะ มันลงค่ะ แกงมันนะคะ มันจริงๆค่ะ น้ำเดือดเจ๊ตุ่มก็เอามันลงรอให้เดือดแล้วจะ เจ๊ตุ่มก็ปรุงเครื่องแล้วนะคะ ก็ใส่ เจ๊ตุ่มใส่เกลือใส่รสดีใส่ผงนัวหน่อยๆ แล้วใส่ซอสนะคะ ขั้นสุดท้ายก็จะเหยาะน้ำปลาลงหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ รอมันสุกนะคะ รอมันลงแล้ว น้ำเดือดก็มันลงนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาผักลงเลยนะคะ สุกแล้วค่ะ มันสุกแล้ว ชิมรสได้รสปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาผักลงนะคะ เราผักลงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะคนผักนะคะพี่น้องโอ้ อยู่ไกลจังทัพพี เดี๋ยวนะคะ เราผักลงแล้วเราจะคนนะคะ ผักลงเรียบร้อยแล้วเราก็คนนะคะเราใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ แกงมันค่ะพี่น้องแกงมันใส่ไก่ มันเลือดนะคะที่บ้านเรียกว่ามันเลือดไม่รู้ที่บ้านเพื่อนเพื่อน จะเรียกว่าอะไรนะเนี่ย นี่ค่ะ มันเจ๊ตุ่มจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ออกสีม่วงสีขาวอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะแกงมันเจ๊ตุ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงมัน เปื่อยแล้วมันเปื่อยแล้วสุกแล้ว มันสุกแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้หน้าตานะคะหน้าตาแกงมัน คนมากไม่ได้เดี๋ยวมันเละ เสร็จเรียบร้อยค่ะแกงมันเจ๊ตุ่ม แกงมันของเราสุกแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ แกงมันเจ๊ตุ่มค่ะพี่น้อง